สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา มาตามสูตรของ เลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ มาดูคำเตือนกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตามสูตรของเรานะครับสูตรของเราก็ แม่สูตรของเราก็เดินมาถึงที่ 93 งวดนะครับ ทั้งหมดมี 4 สูตรนะครับ ก็ได้ตัวชนมาอยู่ 8 9 4 0 นะครับ ตัวชนของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา สรุปกันเลยนะครับเพราะว่า นะครับตามที่เราทำมานะครับ ได้ตัวเด่นมานะครับตัวดับนะครับ แล้วก็มาจับ คู่นะครับจับคู่วนกันนะครับ แล้วเราก็มาตัด ด้วยแต้มนะครับ ตัดด้วยแต้ม ซึ่งแต้มเด่นของเราก็จะมีแต้ม3แต้ม6แต้ม7แต้ม8นะครับ เป็นแต้มเด่นนะครับ ส่วน เลขเด่นของเราครับ เลขเด่นของเราครับ เลขเด่นของงวดนี้ นะครับ ก็จะมี3กับ4นะครับ ก็เราจับคู่ แล้วตัดมาจากแต้มเด่นของเรานะครับ94นะครับแล้วก็03นะครับ แล้วก็แต้ม6ก็จะมี42นะครับ24แล้วก็แต้ม7ก็จะมี43 34นะครับส่วน แต้ม8ก็จะมีเลขเบิ้ลเป็นเลขเบิ้ลนะ44เพราะว่าเราจับตัวเด่น จากแต้มมานะครับลูกเด่น3กับ4นะครับ จับมานะครับ งวดนี้ เราก็จะสรุปให้เลยนะครับสรุป สรุปให้นะครับ สรุป สอง ตัว บนนะครับงวดวันที่ 1/2/68 นะครับ 1/2/68 นะครับตัวเด่น เราก็ดึงจากตัวเด่นมาครับ คราวนี้เราจะเป็นเด่นสุดๆนะครับเด่นสุดๆคือ เลข4นะครับ เลข4เลข4ที่เราว่า เด่นนะครับเราจะสรุปเป็นตัวเด่นตัวรองให้นะครับ ตัวเด่นเราจะมี4 3นะครับ3 4ส่วน ตัวอื่นก็จะเป็นตัวรองไปนะครับตัวรองนะครับ ตัวรองก็จะเป็น ตัวนี้3 4วันนี้ชอบ4มาแรงนะครับ4มาแรง นะครับ4 4ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นตัวรองไปนะครับตัวรอง 9 9 4 4 9 0 3 3 0แล้วก็2 4นะครับ ก็ทำเป็น ตัวกลับไปเลยนะครับก็ การเล่นก็ มันก็มีโอกาส มาตัวกลับอยู่แล้วนะครับ ตัวเด่นเราก็จะ ทำ คนทำชอบ เลข4นะครับ งวดนี้ ส่วน ตัวอื่นก็คงต้องเป็นตัวรองไปนะครับ ตัวอื่นเราก็ทำเป็นตัวรองไปนะครับตัวรองก็ใส่สีเขียว นะครับ เด่นกับรองนะครับ ก็ ให้ทุกท่าน นำไปพิจารณาก่อนนำไปใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ทางผู้จัดทำก็ ทำให้เป็นแค่แนวทางนะครับแนวทาง ของท่านนะครับ เราก็ตัด รวมๆมาแล้วนะครับ ตัดจากเลขดับมาเรียบร้อยนะครับ ก็บอกกันทุกครั้งนะครับถ้าท่านมี เลขเด่นอยู่แล้วในใจก็มาตัดนี่ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง มาเอาตัวสรุป นะครับ ที่สรุปก็แค่เป็นแนวทางนะครับ แค่เป็นแนวทาง ให้ทุกท่านนะครับ นำไปพิจารณานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ กดติดตามให้นะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ จากช่องเล็กๆนะครับ ก็ นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ได้รับชม ได้รับ นำไปพิจารณานะครับ เปรียบเทียบกับช่องอื่นๆช่องใหญ่ๆช่องอื่น มีช่องตั้งเยอะแยะนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับ เฮงๆปังๆนะครับงวดนี้ สรุปให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ